สวัสดีทุกคนนะครับ
กราบสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับก็สวัสดีครับผมพวกเรา
สวัสดีครับ
Friends of Grab นะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มางาน GF Mega Sale นะครับลดแรงตัวจริงนะครับผมวันนี้มา ประชาสัมพันธ์โค้ดส่วนลดเต็มไปหมดเลยครับแล้วก็มีแขกรับเชิญก็คือจะมีบัสใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็พิกซี่
Pixie
ครับก็มาดูดีกว่าว่างานจะเป็นยังไง
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับพี่สกายพี่เจมีไนน์พี่นานิครับผม
ถูกต้อง
ใช่ครับ ถูกต้องเลยครับ
วันนี้มีโปรโมชั่นอะไรมาฝากแฟนไหมคะ
โอ้
ครับ
เยอะมากเลยนะก็แคมเปญที่โฆษณาเราเพิ่งปล่อยออกไปด้วย
ครับผม
ครับเป็นแคมเปญการันตีลดแรงตัวจริงนะครับ
ครับผม
ก็จะมีโปรโมชั่นต่างๆ เยอะมาก เยอะมากๆจริงๆ
ใช่ครับใส่โค้ด
ผม
MEGA นะครับลดสูงสุด 60%นะครับผม ส่งฟรี0บาททุกออเดอร์ครับผม hot deal ทุกมื้อนะครับ 30 บาท เริ่มต้นเลยนะ เริ่มต้น 30 บาทนะ
ถูกต้องครับ
เป็นไง GrabFood เขาเลิศ
ใช่เราเลิศ
สั่งเลย
มีดีลเยอะถึง 250,000 ดีล
ถูกต้อง
อันนี้ไม่อยู่บนจอ
เฮ้ยแล้วดูทำไม
ดูอันนี้ต่อไหม
เราต้องใส่โค้ดคำว่าอะไรครับพี่นานิ
ใส่โค้ด MEGA ครับ MEGA นะครับ ใส่ไปเลยครับ ลดสูงสุดถึง 60%ครับ
สุดยอดครับ
อยากให้พูดถึงโฆษณาที่คนถ่ายเอาจากใครถ่ายก่อนคนถ่ายไปแล้วใช่ไหมถ่ายหมดแล้ว
ใช่เลยครับ
ไอ้
อ๋อใช่ก็จะสังเกตเห็นตามสี่แยกว่าจะมีหน้าพวกเรากับพี่เบลล่าครับก็จะมีเต็มไปหมดเลยทั่วเมืองเลย
ใช่ใช่ใช่
เป็นยังไงบ้าง
ร่วมงานกับพี่เบลล่า
อ๋อก็คือตอนนั้นก็ถ่ายตอนผมยาวครับผมตอนนี้ผมสั้น
ใช่เลยใช่เลย
เหมือน
กล้ามองหน้าพี่เบลล่าเขาไหมเขาสวยนะ
สวยมากสวยเหมือนไม่มีอยู่จริงเลย
มีอยู่นะ
แต่เขามีอยู่จริง
ไม่อยู่จริงใช่เขาก็จะรำคาญเราไอเด็กสี่คนหน่อยเพราะว่าตอนที่เราถ่ายโฆษณาใช่ไหมเขาก็จะแบบเป๊ะมากเขาจะได้ทุก dialogue เลยแต่ว่าพวกเราสี่คนเนี่ยก็จะมีหลุดมีผิดกันเยอะอะไรเงี้ยก็เกรงใจเขาเหมือนกันเพราะเราเป็นหน้าใหม่เขาชำนาญแล้ว
สองหนุ่มมีเต้นมีทำ challenge มี TikTok กับพี่เขาด้วย
อ๋อใช่ครับ ปิ้งปะปุ้มปะปุ้มปะแมว
อ๋อนี่เหรอ
อ๋อไอตัวที่เป็นแมวใช่ไหม
ไอตัว ใช่ใช่
อ๋อมันยาว
ใช่พี่เขาก็มาเล่นด้วยก็น่ารักมากครับ
เป็นยังไงบ้างชีวิตหลังจาก Friends of Grab ใช้ชีวิตง่ายใช่ไหมจ๊ะ
ใช้ชีวิตง่ายเสมอครับ เพราะว่าเราใช้ Grab อยู่เสมออยู่แล้วไม่ต้องกลัวครับ
ใช้ Grab ทุกวันครับ
เช้านี้ก็เพิ่งสั่งมาครับ
นี่
สั่งอะไรรู้ไหม
อะไร
สั่ง Pick Me Up
จ้า
เฮ้ย tie-in
จ้า tie-in เนาะ
ครับผม
ไม่งั้นให้แต่ละคนสั่งแล้วครับโค้ชต้องสั่งให้เจมส์คิดว่าต้องให้แก๊ปไปส่งอะไรให้เจมส์
อันนะครับ
ให้ Grab ส่งอะไรให้เจมีไนน์
ส่งนี่ไงของเขาไง คอหมูย่าง Pick Me Up
เฮ้ย
ยายซื้อขนมยาย
ก็ถูกก็คือเชื่อไหมคือวันยีวีวันหนึ่งก็คือเขาเปิดร้าน Pick Me Up ใหม่ๆ ก็ไปถ่ายกับปอนภูวินเจมีไนน์โฟร์ทสี่คนแล้วทีนี้เขาก็สั่ง Pick Me Up มาเยอะมากเลย เขานั่งกินอยู่คนเดียวแทนที่จะบอกว่าเออเพื่อนกินไหมไม่นี่กินอยู่คนเดียวเลย
ชวนแล้วแต่ว่ามันเหลือเยอะก็เลยกินไง
วันนั้นน่าจะจัดไป 2 กล่องเต็มๆ
ถูกต้อง เป็นคนชอบกินเองครับผม
เดี๋ยวจะสั่ง Pick Me Up ให้คุณเจมีไนน์
ขอบคุณมากครับ เออสั่งมาเรื่อยๆผมชอบ
ได้
เจมส์สั่งอะไรเจมส์สั่งอะไร
อะไรครับผม
สั่ง Pick Me Up เหมือนกัน
ผมสั่งอะไรให้โฟร์ทดีเหรอครับ สั่งอะไรดี สั่งโจรสลัดแล้วกันครับเฮ้ย สั่งบอนชอนดีกว่า นี่สั่งบอนชอนสั่งบอนชอน
ทำไมก็ถึงคิดว่าเขาชอบกิน
อ่ะ เอ้าก็ไก่บอนชอนอร่อยที่สุดเพราะว่าไก่บอนชอน คือ ไก่อันดับหนึ่ง ไก่เกาหลีอันดับหนึ่งครับ ใช่
ข้างๆงงแล้วข้างๆจะไปยังไงต่อ
ผมก็ต้องสั่งพูรดักแน่นอน
ทำไมคิดว่านานี้ชอบ
แน่นอน อันนี้ชอบกินไก่ทอดมากครับผม
ครับเดี๋ยว
ใช่
อันนี้กินกับเพื่อนๆครับ
เออสั่งสตรอเบอรี่ปั่นเนี่ยเขาชอบกินสตรอเบอรี่
เออ
ลดโซเดียมเผื่อวันต่อไปต้องออกกอง
สตรอเบอรี่ปั่นนี่ต้องแบบไหน เปรี้ยวแค่ไหนหรือหวานแค่ไหนหรือโอ้โหจะมาขัดพี่สิพี่
อย่าล้ออย่าล้อ
แบบหวานน้อย
หวานน้อย
เพิ่มบุก
เพิ่มบุกด้วย
โอ้รู้เยอะเออ
ไม่ได้เรียกว่ารู้เยอะเขาเรียกว่า
แล้วใส่ใจ
แหมคุณก็อุดหนุนธุรกิจครอบครัว
อย่าลืมสั่งอันนี้ครับเลิน
อะไรอะไรนะเบิร์น
อ๋อร้านเบอร์เกอร์ป่ะใช่ไหม
ของ พี่สกาย
มีใน Grab ป่ะครับ
อยู่ใน Grab ครับ
มี
Only Grab ครับ
พี่นี้สั่งอะไรให้พี่กาย
อะไรนะครับ
พี่นี้สั่งอะไรให้กาย
สกายช่วงนี้เขาใส่ healthy เขาแบบเอ็กซ์ไซส์บ่อย ก็เอาอาหาร healthy healthy แล้วกัน แต่ก็เดี๋ยวสั่งไก่ทอดให้คุณสกายเขาชอบกินไก่ทอดเหมือนกัน
แน่
อะไรนะครับ ให้กินแต่ผัก
แล้ววันนี้เขาบอกว่า stage คุณอ่ะหลายคนคาดหวังว่าที่เราทำได้
อะไรนะ
เฮ้ย
รอบที่แล้ว
เราทำไว้สร้างตำนานสร้างมีม
ลบยังไงที่ได้ไง
ที่ตกเวทีที่น้องน้องตกเวที
อ๋อเออน้องตกเวทีดีกว่า
สบาย
ตำนานไหม stage โชว์สี่คน
โอ้
ครับก็มาพร้อมตำนานนะครับ
ครับ
เดี๋ยวพี่สกายเนี่ยจะมี
ฮะ
part เขาเรียกว่าเป็นแบบ break dance
ถูกต้อง
break dance
Dance battle
solo dance
อ่า
พี่สกายจะมีอยู่ เรารอติดตาม
ดูหน้าสกายด้วย
ถามกูด้วยนิดนึง อ่ะแต่วันนี้ น้องๆมาสคอตไม่ได้มา
ใช่ครับ
ใช่ แต่ก็จะมีตำนานเกิดขึ้นได้
จริงด้วยตัวเราเองนี่แหละ
ครับ
ครับผม
ซึ่งงานนี้จะเต้นแทนสกาย
ใช่
ใช่เขาซ้อมเต้นไปแล้วครับ
ขอตำนานที่ดีได้ไหมครับ
ให้ฝาก ให้ฝากไอ้นี่ก่อน GrabFood
ครับผมก็ฝากงานนี้ด้วยนะครับ GrabFood Mega Sale นะครับลดแรงตัวจริงนะครับผมก็โค้ดนะครับจะใช้ถึงวันที่
31
ตั้งแต่วันนี้ครับถึงวันที่ 31 กรกฎาคมนี้นะครับ
ครับ
ก็ตามที่ 3 คนบอกเลยครับ ก็จะมีโค้ดส่วนลดมากมาย ก็เพียงแค่ใส่โค้ดคำว่า Mega ครับ ก็จะได้ส่วนลดครับ
ครับมาอิ่มกันทั้งเดือน
แล้วก็ ได้
จริง
เริ่มจากเจมส์โฟร์ก่อนหลังจากที่เราให้สัมภาษณ์วันนั้นไปหลายคนแห่เรา แขกรับเชิญของเรา guest
อ๋อ
เดาว่าอะไรบ้างครับ
ให้พี่พูดได้เลยใช่ไหม
เกส
พูดเลย
เพราะบอยแบนด์มีสองวงในค่ายเรา
คอนเสิร์ต
แจสเปอร์แอนด์ไลแคน
แป๊บนึงโฟร์ยังไม่ได้พูดโฟร์เราเป็นนักแสดงด้วย
ผมกำลังขำที่พี่เชื่อในสิ่งที่ผมหลอก
เราหรือเปล่าวะ
เออ
ซึ่งสิ่งที่พูดมาข่าวลือมักเป็นจริง
ไม่จริง
อ๋อที่น้องโฟร์เจมีไนน์เช็คพวกพี่มาใช่ไหม
เฮ้ย
เฮ้ย อย่าไปบอกเขาสิ
มันเป็นแผนซ้อนแผน
ได้ คุณอยากขึ้นปะล่ะคุณอยาก
ไอ้นะ
เอออยากขึ้น
ขึ้นปะล่ะ
เขาดิวเลยนะอ้าว
มาล่ะ
คุณอยากขึ้นปะล่ะ
เป็นแผนซ้อนแผน
หยอกเล่นหยอกเล่น
คุณอาจจะคิดว่าโป๊ตหลอก แต่จริงๆเนี่ยเขาอะไม่ได้หลอก
เออ
แต่ว่าจริงๆอ่ะก็อาจจะมีแผนซ่อนอยู่ ซึ่งเป็นการหลอกเหมือนกัน
พูดอย่างนี้คำเดียวง่ายๆดีกว่า
ยังไง
หลอกน้อยกว่านี้ก็ผีแล้ว
นี่
โฟร์จะไม่ได้หลอกแต่พอโฟร์จะซิปเจมีไนน์ปุ๊บรู้เลยว่ามันใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
มันคือแผนการของผมเอง
นะทำไมอยู่ดีนะนิ่งอ่ะ
มันคือบอยแต่ไม่ใช่ band มันคือบอยหลาย ๆ คน
ให้รอดนะอธิบายมา
แต่ว่ายังไม่ใช่ band อาจจะบอย ไม่ค่อยสมประกอบเป็น band
เอ้า
บอยไม่สมประกอบเป็นแบบ
เจมแปลที่โฟร์พูดดีพี่
มันก็ตรงกับพวกเราหมดเลยนี่
อธิบายขยายดิ
อันนี้เป็นบอยแบนด์ในตำนานเนาะใช่ปะ
โอ้ตำนานเลย
ตำนานมาก
ตำนานมากเป็นตำไทยอะไรเงี้ยตำนาน
คือได้เรียกได้ว่าเป็นรุ่นใหญ่ของ GMMTV
ใหญ่มาก
ใหญ่มาก
ใหญ่มากใหญ่ใหญ่ที่สุดเลย
ใช่ ออกเพลงเยอะเหมือนกันนะ
ตั้งแต่บุกเบิกเป็นรุ่น
ใช่ใช่
เขารู้ตัวหรือยังเนี่ยที่เราจะไปติดต่อเขามาเนี่ย
บุกเบิก
เขาอาจจะยังไม่รู้ตัว ตอนนี้เขาอาจจะแบบแทรกซึมในวงการต่างๆ
ไม่ใช่แค่เขาที่ไม่รู้ตัวผมก็ไม่รู้ตัวครับตอนนี้
ยังไม่รู้เหมือนกันว่าด้วยกัน
ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นใคร
ใช่ อะไรนะครับ
โฟร์ก็ไม่รู้นี่
ใช่แต่ว่าเรารอลุ้นครับ แต่ว่าอันนี้ก็วันหนึ่งนะ แต่อีกวันหนึ่งก็
ก็คือ
ก็ไม่
จะไม่
สองรอบไม่เหมือนกันเหมือนปีที่
เหมือนกัน
เหมือนกันนะครับไม่เหมือน
แล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
เราจะใช้วิธีเดิมมาที่ไดเรก ไปดิวเขาเองอ่ะ
อันนี้ไม่ต้องอะไรเลยครับสัญญาใจ
ได้เล็กไปดิวเอง
อ๋อเพราะเดินเจอกันในค่ายเนอะ
แล้วพยักหน้าอะไรอ่ะ
เจอในค่ายใช่ไหม
เออสัญญาใจ
หรือว่าจะเอาสองคนนั้นไปด้วยไปลบยาวบนเวทีเรา
เฮ้ย
อ่ะ
เป็นไปได้
อันนี้ก็ต้องเดา
เขาดูพร้อมแล้ว
part เต้น part dance break dance
part dance break ได้ไหม
ได้มา
นี่เป็นไงล่ะ
ขอโหนสลิงด้วยแล้วก็ เบรกแดนซ์ไปด้วย
คนสลิง
เอาผมชวนพี่ไปไหม
คนสลิง
พี่ไปไหมผมชวน
มาดิ
อ่า
อันนี้พูดเป็นหลักฐานแล้วนะพูดแล้วนะ
ไม่งั้นกายกันนี้ถ้าไปจะอยากโชว์อะไรร่วมกับเขา
ไอ้นะครับ
อยากโชว์อะไร
ถ้าเขามาเชิญเราไปเราอยากโชว์อะไรกันร่วมกับเขา
เดี๋ยวจัด backdrop
ไปจัด backdrop
จัด backdrop
ทำไม
ไปเดินแบบเหรอหรือว่า
ไอ้นะ
จัด backdrop ทำไมอ่ะ
จะจัดให้
เราอยากโชว์เอ็กอะไรกับเขาโชว์อะไรกับเขา
เดี๋ยว collab กับเขาใช่ไหม
อ่า
เดี๋ยวขอไปคิดก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวรอน้องๆชวนก่อน เอาชวนแล้วเหรอครับ
เอา ตัวแล้ว
อ๋อได้
ไม่แต่สกายจะไปแล้วนะ
สกายจะไปแล้วใช่ไหม
จะไปรอที่อิมแพคแล้ว
ไม่สะกิดกันเลย
เอ้า อยู่ด้วยกันหรือเปล่าเนี่ย ถ้าแก๊ปเป็นสปอนเซอร์ผมไปเลย
ครับ
อ่าแน่
แกเป็นสปอนเซอร์เราไป
เป็นเหรอเป็นด้วย
ขี่กันขึ้นบนเวทีเลย
เป็นนะ
ใส่ชุดแก๊ป
ใส่ชุดแก๊ปเป็นไรเดอร์ขึ้นไป
อันนี้ถ้ามีโอกาสได้ไปเราอยากไปโชว์อะไรกับเขา
ก็เอาให้น้องๆคิดให้ผมเลยก็ได้เพราะเป็นโชว์ของน้องๆอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมไปเป็น support น้องๆที่ดีเอง
นี่
แล้วเจมจะให้พี่ทำอะไร
อย่างพี่กายก็จะโหนสลิงแล้วพี่นี้
โหนสลิงเลย
เขาพูดมาเมื่อกี้เขาโหนสลิง
พี่นี้เมื่อกี้คุยกันเรื่องแรปเขาชอบแรปผมอาจจะfeaturing rap yo
แรป yo
ยายายา
rap yo อะไรครับ มีแล้วครับ
อาการอันนี้ไปวันไหนเสาร์หรืออาทิตย์
อะไรนะครับวันจันทร์ครับ
<laughs>
ขอเพิ่มรอบ
เอาวันจันทร์
เพิ่มรอบเพิ่มรอบ
ไม่อยู่ดีวันนี้ก็ทันคนน่ะนอนเต็มอิ่มที่เหรอลูก
นั่นน่ะสิครับ
สังคมหล่อหลอม
สังคมหล่อหลอม
สังคมนั้นคือสกาย
เอ้า
ขยับมาที่พูดสกายตอนนี้เป็นไงบ้างทะเลเป็นไงบ้าง
โอ้
โอ้ยสนุกนะครับสนุกด้วยเหนื่อยด้วยแต่ก็ได้มิตรภาพใหม่
แต่ภาพที่ออกมาเราค่อนข้างจะแบบยมเหมือนกันนะลูก
คือยม
ดมเรืออ๋อ
นอนไก่แล้วผ่านนะนี้
ยม
ๆทรมานมากพี่พูดตรงๆว่าเป็นวันที่ทรมานมากในการขึ้นเรือในชีวิตแบบ เรียกถ้าใช้คำไม่ดีคือผมเกือบตายอ่ะคือผมไม่ไหวจริงๆอ่ะคือแบบคือต้องนอนนะครับเพื่อให้ผ่านไปถึงฝั่งอ่ะ ไม่ไหวจริงๆตอนนั้น
เราไม่ไหวกับการเมาเรือหรือว่าไม่ไหว
กับเพื่อนร่วมทริป
เอา
อ๋อไม่ไหวกับการเมาเรือ
เอาแล้วสกายอ่ะ
ครับ ผมเกิดมาไม่เคยเมาเรือเลย
นี่
ไปรายการนี้เมาเลย
เอารายการเหรอรายการเหรอ
อ้าวเขาไม่บอกเขาห้ามบอกเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันว่าไปทำอะไร
ก็ไปถ่ายไฮซีซั่นเนี่ย
เออบอกได้แหละ
ไม่รู้นะ
โอ้ทีมงานขนาดนี้โอ้ไม่รู้ก็แย่ละ แต่ว่าลุ้นมากตอนไปเพราะว่ามันตรงกับช่วงคำทำนาย ของญี่ปุ่น
ตลก
ที่ว่าจะเกิดสึนามิ
จริงเหรอ
ใช่
ช่วงเวลา
ตลก
ที่ไหน
ตลกมากอันเนี่ย
ก็คือนอนไม่หลับกันแล้วก็แบบนอนคุยกันทั้งคืน
เนี่ยผมนอนคุยกับสกายคือวันรุ่งขึ้นต้องตื่นเช้ามากแต่พวกผมนอนกันไม่หลับสองคน
คือเขาบอกว่าสึนามิเข้าญี่ปุ่นประมาณตี 5ซึ่งไทยก็จะประมาณตี 2ตี 3
คือผมก็นอนคุยกับสกายแบบเครียดอะไรเงี้ยแล้วก็แบบสกายก็บอกว่าเฮ้ย จะตีตอนแรกผมบอกว่า หลับไหมอะไรเงี้ย
เจมส์กำลังฮอปอยู่
เอ้า คือตอนแรกผมบอกว่าหลับกันไหมสกายบอกเดี๋ยวจะตี 2แล้วผมก็ถามตี 2ทำไมสึนามิจะขึ้นมาผมเฮ้ยผมก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวข้างหน้าห้องพักอ่ะเราจะจองต้นไม้ต้นไหนดีเราจะปีนแล้วสกายก็บอกว่ามันไม่ทันหรอกแต่สกายบอกสกายเตรียมรองเท้าวิ่งมาผมก็บอกเอ้าแล้วผมจะวิ่งทันเหรอแบบสกายบอกให้วิ่งเข้าตามหลังเขาผมก็เลยคิดแบบตายแล้วงั้นผมขอนอนก่อนได้ไหมถ้ามาแล้วปลุกได้ไหม สกายก็บอกประมาณแบบว่าเฮ้ยแต่บ้านเราคือหลังแรกนะที่ติดคลื่นอะไรเงี้ยก็เลยแบบเครียดผมสุดท้ายก็เลยบอกว่างั้นหลับกันดีกว่า
สรุปแล้วนอนกี่โมงจากตี 2ได้นอน
ตี 2กว่าเกือบตี 3คือคุยกันยาวจนถึงตี 3อ่ะแล้วก็
ขอถามอาการเจมีไน
อะไร
ได้ยินคำว่าเขานอนคุยกัน
ก็
ไม่ใช่คุยกันคือปรึกษาเรื่องชีวิตไงกลัว
ใช่ กลัวตายกลัวตาย
กลัวตายแบบว่าเรา panic ไงแบบ
อะไรสรุปได้ต้นไม้ไหมว่าเราจะเอาต้นไหน
เราเล็งไว้แล้วต้นหน้าบ้านมันสูงมากครับ
อ่ะเราไปกันสองคนแล้วพี่เตไม่ช่วยเขาหรอหรือว่า
พี่เตเขาก็เล็งหน้าบ้านของเขาแล้ว
ได้ค่ะว่าเดี๋ยวงานนี้จะถึงตั้งกลุ่มไลน์ตัวเองด้วยเลยใช่ไหม
อะไรนะครับ
ตั้งกลุ่มไลน์
อ๋อตั้งกลุ่มไลน์หลังจากกลับมา
อ๋อพี่เตบอกให้ตั้งแต่นี้แล้วแต่นี้เป็นตัวแทนต้องตั้งไงก็เลยตั้ง
อ๋อเขาตั้งจะส่งรูปแล้วก็จะแบบว่า แลกเปลี่ยน
อ่า
ไลน์กันแล้วก็จะชวนกันไปร้องคาราโอเกะ
แลกเปลี่ยนต้นไม้ เออ
ร้องเพลงเอาให้ได้
ก็คุยกันไปแล้ว
อีกแล้ว
เป็นยังไงบ้างพอเห็นเขาคุยกันเรา
พวกเราจะแบบ
ถ้าต้องเจอเหตุการณ์เขาเราจะนอนคุยกันไหม
เราก็คงตัวใครตัวมัน
ไม่จองต้นไม้เลยเหรอหรือว่าไม่หยิบรองเท้าวิ่งเหรอ
ผมว่าไม่ทันอ่ะเราก็หลับไปพร้อมสึนามิแหละ
โอเคเอาสุดท้ายฝาก GrabFood อ่ะ ไปมาแล้ว
ครับผมกับฝาก GrabFood MegaSale นะครับลดแรงตัวจริงด้วยนะครับผมก็
ครับผม
ลดวันนี้นะครับถึง 31 กรกฎาคมนี้นะครับ ไปใช้โค้ดส่วนลดแมกด้านะครับผมลดมากมายเลยครับผมเจอกันนะครับผมฝาก
ใช่ครับ เจอกันครับ
Friends of Grab ทั้ง 4 คนด้วยนะครับ
ครับผมฝากพวกเราด้วยครับผม
ได้ครับ ครับฝากพวกเราด้วยครับ
ครับ I love you ครับ
ขอบคุณครับ insert ตรงกลางครับ
ขอบคุณครับ